มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป ขอแจ้งข่าวด่วนนิดนึงนะคะ ตอนนี้มีช่องอื่นดูดคลิปช่องเจ๊ไปลง โดยที่เจ๊ไม่ได้อนุญาตให้เขาเอาไปลงนะคะ ช่อง BPZ โลโก้นี้ช่องเดียวเท่านั้นที่จะอัพคลิปนี้นะคะ ใครที่พบเห็นคลิปเจ๊ไปอยู่ในช่องอื่น ทุกคนสามารถกด report ได้เลยนะคะ พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะครับ ถ้างั้นต้องขอโทษในความเข้าใจผิดนี้ด้วยนะคะ เออ ก็เพราะว่าเห็นพวกคุณเป็นแบบนี้กันแล้ว อีกอย่างก็เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่านายน้อยหลิวเขาดูมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณดูเป็นคนที่พิเศษสำหรับนายน้อยหลิวของเรามากเลยนะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันจริงเหรอ มากลิ้งอยู่บนเตียงถึงบ้านของคุณหลิวแบบนี้เนี่ย <laughs> นั่นเป็นคำชมใช่ไหมครับ ว่าแต่ว่าบรรยากาศช่วงทานอาหารเย็นเมื่อก่อนหน้านี้ คงไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ถถ้ามีปัญหา ปัญหาพวกนั้นคงจะไม่เกี่ยวอะไรกับผมใช่ไหม ไม่มีแบบนั้นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นมากจนเกินไปหรอกนะคะ อันที่จริงแล้ว มันจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวของพวกเขามากกว่าค่ะฮะช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เท่าที่ฉันได้ยินพวกนายท่านเขาคุยกันมานะนะคะ นายท่านกับนายหญิง เขาจะกำชับเรื่องพวกนี้ และเข้มงวดมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนพวกเขายังเด็กๆเลย เพราะว่าในอดีตพวกนายท่านก็ผ่านเรื่องราวที่แสนทนทุกข์ทรมานมาตั้งหลายเรื่อง พวกเขาก็เลยกลัวว่าคนรุ่นต่อๆไป จะไม่สามารถดูแลรักษาทรัพย์สินของครอบครัวเอาไว้ได้นะคะ และความพยายามทั้งหมดครึ่งหนึ่งของชีวิตก็จะสูญเปล่าไป เพราะด้วยเหตุผลนั้น พวกท่านจึงเข้มงวดในเรื่องของการศึกษามากๆ กับนายน้อยเหลียงอิน และนายน้อยหลิวนะคะ โดยเฉพาะนายหญิง ท่านรู้สึกว่าการมีลูกทำให้อาชีพการงานของเธอล่าช้ามากค่ะ เพราะว่าแบบนั้นนายหญิงเองก็คาดหวังที่จะให้ลูกๆทำงานเพื่อตัวของนายหญิงเองให้สำเร็จด้วยนะคะ แต่นายหญิงก็ไม่สามารถควบคุมนายน้อยเหลียงอินได้หรอกค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเองนั้นก็เป็นคนที่หัวแข็งมาก นายหญิงถึงได้มุ่งเป้าความสนใจไปที่คุณหลิวทั้งหมดเลยค่ะ ฉันเคยได้ยินมาว่านายน้อยหลิวเขาเรียนวิชามารยาทขั้นสูงมาด้วยนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีก่อนที่เขาจะเข้าไปโรงเรียนประถมนะ แล้วเขาก็เรียนขี่ม้า ตีกอล์ฟ และเขาก็ยังเคยเป็นเจ้าหน้าที่ของกองทัพด้วยนะคะ โอ้ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ตอนนี้เขาจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างผมเองก็เข้าโรงเรียนช้ากว่าปกติหนึ่งปีด้วยนะครับ นั่นแหละค่ะ ถ้าจะให้พูดคุณหลิวเขาก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบว่า พอโตขึ้นมาแล้วจะต้องเป็นพ่อพิมพ์ที่ดีอะไรแบบนั้นนั่นแหละค่ะนายหญิงเขาต้องการให้เขาทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบค่ะ นี่ตั้งสติแล้วก็ฟังแม่ให้ดีนะ ลูกต้องพยายามเข้าใจในสิ่งที่แม่ต้องการ การเรียนรู้สำหรับลูกมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว เธอเกิดมาเป็นลูกของฉัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องถูกต้องเสมอ การศึกษาจะสอนวิธีการทุกอย่างที่ลูกควรจะปฏิบัติต่อคนอื่นแบบไหน ถ้าเกิดว่าลูกอับอาย มันก็จะส่งผลให้พ่อกับแม่อับอายนะเข้าใจไหม เพราะว่าแบบนั้นนายน้อยหลิวเขาถึงได้ปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนเขากลายเป็นเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งมีพฤติกรรมที่เหมาะสม มองภายนอกก็ดูดีนั่นแหละค่ะ แต่ไม่รู้ว่าภายในแล้วจะรู้สึกยังไง หลังจากที่พี่ชายเหลียงอินเขาไม่ได้ถูกควบคุมแล้ว เขาก็ดีดตัวใช้ชีวิตตามใจตัวเองค่ะ ถึงเขาจะใช้ชีวิตแบบไม่ตรงตามพ่อพิมพ์ก็ตาม พวกเขาต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ เอ้ย ผมก็เห็นว่าเขาค่อนข้างจะมีความสุขตลอดทั้งวันเลยล่ะครับ จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าแบบนั้นเองสินะ แต่ว่านายท่านกับนายหญิงของเรา ก็หันมาโฟกัสเรื่องการศึกษาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้พี่เหลียงอินสามารถเข้ามาดูแลธุรกิจของครอบครัวได้แล้วทำให้มีผู้สืบทอดรับช่วงต่อแล้วนะคะทำให้นายหญิงเขาโล่งอกโล่งใจค่ะ และพวกนายท่านเขาก็ไม่ค่อยจะใช้มาตรการในการสั่งสอนแบบเดิม กับลูกๆของเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะอ๋อผมเข้าใจทุกอย่างแล้วล่ะครับ คงจะเป็นแรงกดดันที่หลงเหลืออยู่บนโต๊ะอาหารเย็นสินะ สรุปก็คือ ฉันสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ คุณหลิวเขาเริ่มดีขึ้นมากเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะแล้วก็เริ่มมีเพื่อนใหม่เข้ามาเยอะมากๆ ฉันเห็นแบบนั้นฉันก็มีความสุขตามแล้วค่ะ เออ <laughs> นั่นสินะครับ ไม่รู้สิ แต่ตอนแรกก่อนที่เราจะมารู้จักกัน มันก็หลังจากเหตุการณ์ที่ฉันถูกไอ้เจ้าจิ้งจอกนั่นคุกคามไม่ใช่หรือไง ลูกหมา เป็นไงบ้างเหรอ อิ่มไหมนี่ อย่ามาเรียกฉันว่าลูกหมานะ ฉันจะไม่รบกวนแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เออจริงสิ ฉันมีอะไรจะให้นายด้วยนะ เอาดิถาดาของขวัญวันเกิดยังไงล่ะ ฉันขอให้นายมีความสุขมากๆ โตขึ้นอีกปีแล้ว กลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะ ขอบคุณนะ นี่นายรอเวลานี้อยู่สินะ รอเวลาที่เราทานอาหารเย็นเสร็จกันหมดแล้ว แล้วอยากจะมอบของขวัญให้ฉัน เวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองต่อสอง นายนี่มันทำฉันประหลาดใจชะมัดเลยนะ ฮะ ไม่ใช่แบบที่นายคิดหรอกนะจะใช่ ฉันไม่อยากจะไปขัด feel พ่อแม่ของนาย ตอนที่เขามอบของขวัญให้กับนายด้วย ก็มันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนี่นะ เป็นตั้งรถเลยนะ โอ้มีแค่นี้เองเหรอ แค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ หมุนเล่น หน่อย ถ้าเกิดว่านายไม่พอใจ นายก็ไม่จำเป็นต้องมาพูดต่อหน้าฉันก็ได้นี่นะ นี่ นายช่วยมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับฉันหน่อยสิ เนื่องในโอกาสวันเกิดของฉันบวกกับวันคริสต์มาส มันไม่มากเกินไปใช่ไหม ถ้าเกิดนายจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับฉันสองชิ้นน่ะ เฮ้ย ก็นายต้องการนี่นะ ยังไงซะฉันก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธได้หรอก การเสียสละอย่างกล้าหาญ นี่ นายช่วยหยุดทำตัวเหมือนกับว่านายกำลังจะถูกประหารได้ไหม ทำไมล่ะ นายอยากให้ฉันยิ้ม แล้วก็ต้อนรับนายทุกรอบเลยหรือไง ก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้หรอกนะ เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจแล้ว มีฟีโรโมนที่ทำให้หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นแบบนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีหรือไงฮะ ฉันไม่ได้ยินดีอะไรกับนายสักหน่อยนะ มันเป็นแค่ปฏิกิริยาทางร่างกายก็แค่นั้นเอง โถ่เอ้ย รู้สึกได้ถึงลมหายใจเลยเหรอ นี่นายจะเรียกอีกทำไมล่ะเนี่ย พอได้แล้ว เอาก็มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนี่นะ ที่จะทำให้กลิ่นฟีโรโมนของนายมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะ บ้าชะมัดนะการทำอะไรแบบนี้ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย สูดฟีโรโมนของฉันเข้าไปแล้วมันได้อะไรฮะ มันให้ความรู้สึกดีขนาดนั้นเลยหรือไงเล่าโอ้ยรู้สึกเหมือนว่ากำลังจะถูกกินเลยฮะ ก็อย่างที่ฉันเคยบอกไปนั่นละ มันก็ได้รสชาติที่หอมหวานของพายแอปเปิลนะมันเป็นกลิ่นที่สามารถทำให้คนรู้สึกมีความสุขได้เลยนะ พอฉันได้ดมกลิ่นนี้ทีไร ฉันก็รู้สึกได้ว่าหัวใจของฉันมันเต้นแรง นี่นายพูดเหมือนกับคนกินยาไม่เขย่าขวดเลยนะอ๋อหมาน้อยหน่อยนะ ฉันเสพติดเจ้าหมาน้อยไปแล้วล่ะ นี่นายก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาเห็นอีกรอบ เดี๋ยวก็เกิดการเข้าใจผิดกันอีกหรอก และอีกอย่างหนึ่งก็ เพื่อนเขาไม่ควรจะเล่นอะไรกันแบบนี้ด้วย ใครเป็นคนบอกนายแบบนั้นกันนะฮะ ฉันเคยได้ยินมาว่า ขนาดพี่กับน้องกันก็ยังเล่นแบบนี้กันเลยนะ นับประสาอะไรถ้าเราเป็นเพื่อนกันนะ เหรอ น้อย ฉันจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย โธ่ฉันแค่ได้ยินมาเฉยๆเองนะ ฉันไม่ได้บอกให้นายเอาไปใช้จริงๆสักหน่อยนี่นะ เพราะแบบนั้นก็ควรจะเข้านอนเร็วๆซะนะ ยังไงก็ขอบคุณที่นายมาฉลองวันเกิดให้กับฉันด้วยนะ เรียกได้ว่านี่เป็นครั้งแรกในความทรงจำของฉัน ที่มีเพื่อนมาฉลองวันเกิดให้กับฉันแบบนี้นะ เฮ้ย เห็นนายพูดแบบนี้แล้วก็น่าสงสารชะมัดเลยนะ ถ้านายหัดทำตัวแบบปกติเหมือนกับชาวบ้านเขา ฉันรับประกันเลยว่าในอนาคตนายจะต้องมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน โอ้นี่ ในเมื่อการเป็นคนเลวก็มีเพื่อนได้ แล้วทำไมฉันต้องกลายเป็นคนธรรมดาด้วยเหรอฮะ หน่อยโรคจิตได้ สมองกลับหรือไงเนี่ย ฉันจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้ว ไอ้เจ้าจิ้งจอกบ้านี่ ไม่ควรจะได้รับความเมตตาจริงๆ ราตรีสวัสดิ์นะ เออ ก็แค่แขวนสิ่งนี้เอาไว้บนกระเป๋านักเรียนของนาย เฮ้ย หิวอีกแล้วฮะ ออกไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า อ๋อไม่แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วห้องครัวอยู่ทางไหนเนี่ย โอ้ย เครื่องดื่มวันนี้แรงมากเลยฮะ ทำเอาฉันมึนหัวตึบเลยโห เอ๊ะ โจรเหรอ แก เรื่องเราเข้มข้นมาก ถ้าใครอยากจะรับชมตอนต่อไปเร็วๆก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งติดตาม ถ้าตอนใหม่มาเมื่อไหร่เจ๊ก็จะรีบมาอัพคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะคะ อย่าลืมว่าช่อง BPZ ช่องนี้มีช่องเดียวนะ อัพคลิปช่องทางเดียวเท่านั้น ถ้าเห็นคลิปนี้เผยแพร่อยู่ช่องอื่น แสดงว่าเขาก๊อปคลิปเจ๊ไปลงแบบที่ไม่ได้รับอนุญาต และสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บุยบุย